ก็สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับผมนะครับกับแล้วก็คุณต้นบีนอตโอเค เรามาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับเกม Hero of Newerth ครับหรือเกม HON นั่นเองครับ ก็อะไรเนี่ยเฮ้ยมีการบวกกันเร็วๆจังล่ะ สงสัยเกมนี้จะมันแน่นอนครับ <laughs> โอเคครับ อันนี้คุณต้นก็มาเล่นเป็นฮีโร่ที่มีชื่อว่า swiftblade นั่นเอง ถือว่าเป็น carry ที่ตีค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับเนื่องจากมัน combo skill 3ครับเพราะ skill 3มันทำให้เราตีแบบติด critical อะไรอย่างนี้ สำหรับตัวนี้ก็เล่นไม่ยากครับ เฮ้ยแต่เขามาเจอเล่นกับเป็นไมดัสนะครับ ถือว่า skill ปั่นของคุณต้นนี่น่าจะได้ใช้งานแน่นอนครับ เพราะว่านี่อะไรเนี่ยมีการบวกอีกแล้ว เพราะว่าไอ้เนี่ยครับไอ้ตับไอ้โพลีบอกเนี่ยครับมันสามารถทั้งเฮกได้ใช่ไหมแล้วก็จับได้ด้วยครับ รวมถึงคุณต้นก็มี skill ปั่นครับ damage ของมันก็พอสมควรนะ ดูดิครับดู damage ของมันดีกว่าเฮ้ย ก็ วิละ95ใช่ไหมครับมันทั้งหมด5เฮ้ยอะไรเนี่ย
Prizes!
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเขาบวกกันเร็วจังล่ะ รีบจังล่ะก็วิละ75วิละ95ใช่ไหมครับทั้งหมด5วิก็เกือบ500แล้วนะ ถือว่าพอสมควรนะครับ แต่อย่าลืมไปว่าไมดัสเขามี skill หนีใช่ไหมครับเอายากอะไรอย่างนี้ นี่ <laughs> ครับผมส่วน skill 2เนี่ยครับมันเป็น skill ที่ทำให้ อะไรอ่ะ มันจะบอกไงครับมัน เนี่ยครับมันก็คือสะท้อน damage สวนกลับครับนี่สร้างความเสียหายสวนกลับ โอเคครับ ส่วน skill 3ก็นั่นแหละครับ critical ครับ
ศัตรูหายไป
ส่วน ulti นี่ไม่ต้องบอกครับสับไปครับสุ่มสับไปทั้งหมดกี่ครั้งเอ่ย อ๋อเนี่ยครับ6ครั้ง8ครั้งอะไรอย่างเงี้ย5ครั้ง แล้วแต่เลเวลของ ulti ครับ โอเคครับ <laughs> เขินจังพูดผิดอ่ะ <laughs> โอเคครับสำหรับ swiftblade นี่มันก็เล่นไม่ยากนะครับสำหรับรองเท้าก็ออกจะ เอ้ยน่าจะออกเป็นพวก Ghost Marcher ครับผมว่ามันโคตรโคตรเหมาะกับ swiftblade เลยนะครับเพราะมัน เอาไว้กดนะครับ ตอนที่เราปั่นไปแล้วนะย้ำเลยว่าปั่นไปแล้วเพราะ skill 1ของคุณต้นเนี่ยครับ มันเป็นการเวท 100% นะประมาณว่าไม่มีใครทำอะไรคุณต้นได้ขนาดพวกเดียวกันยังใส่ไม่ได้นะครับเพราะมันกันเวท
โจมตี
100% นะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย โดนคิวแล้วครับดูเหมือนอีกฝ่ายเขาหิวเกินไปอ่ะ เข้าไปลึกขนาดนั้นอ่ะ โอเคครับตอนนี้ก็ เป็นเกมฟาร์มครับ ฟาร์มกันยาวๆจริงๆครับ <laughs> มาดูเลนกลางเดี๋ยวเป็นแม็กมัสนะครับ มาเจอกับเพเบิลครับ ส่วนเลนล่างครับตอนนี้คุณต้นฟาร์มสบายมากครับ ไม่มีใครมาครับ เหงาเหงาเหงาหอยมากอ่ะ ไม่ใช่เหงาหอยใช่ไหมต้น <laughs> เงียบครับเงียบ <laughs> เดี๋ยวมันจะติดเลทเกินไปครับ บอกตัวเองครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย เวลแค่2เนี่ยครับ คุณต้นเวลไปถึง5แล้วอ่ะ ผมขอบอกว่านี่คุณต้นก็เลือกที่วิ่งมาก่อนครับ กดดันกดดัน ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้ skill ulti เนี่ยครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้าสมมติว่าเราเวล6แล้วใช่ไหมให้เราวิ่งไปหาเขาวิ่งโท่งๆเนี่ยนะครับ พอวิ่งไปใช่ไหมครับ เขาจะกลัวเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยยังบอกไม่เสร็จเลยหนีไปแล้ว <laughs> ประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราวิ่งไปโท่งๆเนี่ยครับ เขาจะกลัว skill ปั่นของเราใช่ไหมครับ ต้นเกมมัน damage หนักอ่ะ พอเขาหนีปุ๊บเขาจะหนีออกห่าง creep พอเราหนีออกห่าง creep ปุ๊บ ulti แม่งเลย อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวเกมนี้คุณต้นน่าจะทำให้ดูครับ เพราะว่ามัน เฮ้ยมันเป็น trick ง่ายๆเลยนะ แล้วเราได้ kill แน่นอนอ่ะ เกือบจะ 100% นะครับ รอดูได้เลยครับ น่าจะมีสักครั้งนะครับ เพราะว่ามันเป็น trick ครับ ดูว่าไม่มีวะ <laughs> อะไรเนี่ยเกมนี้มันดูแบบก่อยๆนิดนึงนะ เพราะมันเป็น normal ครับ จัดอันดับประมาณ 1,720 มั้งตัวนี้ครับ ID ตัวนี้ครับ ยังไม่มีเหยื่อมาให้คุณต้นแล้วสักตัวตอนนี้ ก็ได้มาเป็นโกดมาเชิมที่เรียบร้อยแล้วครับ
Regeneration.
เฮ้ยนี่ไง ulti แล้วเนี่ยครับ ulti อัพเสร็จแล้วนี่ยังไงยังไงวิ่งมาโชว์เอ้ยโดนตกไปก่อน2ทีโดนตกก่อน2ทีอันนี้เราไม่ถึงกันสักกี่นี่เลย อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลย นี่ครับวิ่งมาง่ายๆครับ วิ่งมาตรงโค้งเนี่ยนะครับ <laughs> โค้งๆจริงอ่ะแบบไม่ต้องสนใจอะไรเลยอ่ะเพราะระหว่างที่เรา ulti ครับ เราจะเป็นอมตะใช่ไหมไม่มีใครตีเราได้อ่ะตียากอ่ะ บอกเลยว่ายาก เหมือนเกมนี้ไม่มีใครมาเลนล่างครับ สบายมากครับ carry ตัวนี้ครับ คุณต้นบีนอตเกมนี้เงียบมากครับ <laughs> เนื่องจากมันเป็นเกมที่ carry เขาเป็น carry ครับ แต่สำหรับถ้าก็เป็นแบบว่าเป็น CM อาจจะแบบมันกว่านี้นะ อาจจะมีคลิปหน้าครับ รอติดตามได้เลยพวกเรา มีแน่นอนครับ ถ้าเกมมันแบบว่า มันไม่มันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เก็บไว้เป็น trick ครับ ว่าเขาเล่นกันประมาณไหนครับสำหรับผู้เล่นใหม่ เฮ้ยผมลืมบอกไป อันนี้เป็นเทคนิคนะครับของทางเคซูนะครับ ของทีม Sing Esport นะครับ ระหว่างที่เราไอ้นี่ครับ swiftblade มันสามารถออก PK ได้ด้วยนะ ออก PK เนี่ยมันดียังไงครับ ก็คือว่า ระหว่างที่เรา ulti เนี่ยครับ เรารู้ว่าเราแบบว่าเราสับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ระหว่างที่เราสับเนี่ยครับ เราสามารถ PK ได้ด้วย ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น blink ไปครับ อาจจะ blink เข้าไปปั่นก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ้ยไม่ดิ อาจจะเป็น wind walk ครับ wind walk เข้าไปปั่น wind walk เข้าไปปั่นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ulti ใช่ไหมพอ ulti ปุ๊บ แล้วก็ PK ออกมาเลยครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าระหว่างที่เรา PK เนี่ย ระหว่างที่เรา ulti เสร็จนะครับ เราอาจจะอยู่ในกลางดงตีนอะไรประมาณนี้ ก็ PK ออกมาเลยครับแล้ว ulti ก็จะหยุด
ศัตรูหายไป
อันนี้เป็น trick สุดยอดแห่ง trick ครับ จาก เคซูครับ ขอบคุณเขาด้วย แล้วก็ <laughs> ให้เครดิตเขาด้วยนี่ไงล่ะ เฮ้ยแต่มันใช้ได้จริงนะผมลองแล้วครับ ระหว่างที่เราสับๆเนี่ยแม่งบิงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณต้นก็หลับหูหลับตาฟาร์มครับไม่สนใจใครทั้งสิ้นครับ เกมนี้ นี่ปั่นคลิปไปเลยครับ เพราะอีกฝ่ายเมื่อกี้เห็นเหมือนอีกฝ่ายเขามา กันที่เลนบนแน่นอนครับประมาณตรงป่าบนนะครับ ผมเห็นแวบๆนะนี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวเป็นไมดัสกับเวล3เองครับ แต่คุณต้นก็อันนี้ ulti รีเสร็จแล้วครับ ยังไงดีนะมาดูดีกว่าคุณต้นจะทำยังไงครับเกมนี้ จังหวะนี้ครับเวลก็นำครับ แต่ว่าเฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ยตามองตา ยังไงเฮ้ยขอจอสักทีได้ไหม คุณต้นก็เลือกที่วิ่งมาครับอ๋อดีนายใจหน้าดีนายก็โดนแช่ไปหรือเปล่าโดนแช่ครับจังหวะนี้ครับไอ้ยังวิ่งออกมาก่อน <laughs> คุณต้นก็เลือกที่จะออกมาเป็นเนี่ยครับ หนังสือสองเล่มครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันอะไรครับเป็น item ทำ Null Stone ครับหรือว่าจะเป็นไอ้นี่ฮะเอ้ยขอเจาะทีนึงเจาะเจาะขอทีนึงเอ้ย โดนแช่แข็งไหมครับ item ที่เอาไปทำ Null Stone หรือว่าเป็นบอกพวกรูเคเวอร์ครับผมก็แนะนำให้ออกอันรูเคเวอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด CM ใช่ไหมผมว่าให้ออกเป็น Wind Walk เลยครับ หรือไม่ก็ Energizer ครับ Wind Walk หรือว่าจะเป็นดูดเลือดหมู่ครับก็ work นะพวกเนี้ย เฮ้ยไม่มีเหยื่อมาเลยอ่ะเหงามากครับ <laughs> เฮ้ยตอนนี้คุณต้นก็ฟาร์มเงียบๆคนเดียวครับ อีกฝ่ายยังไม่มีใครมาเลยอ่ะ เงียบกริบแบบนี้สบาย <laughs> เฮ้ยเจอหน้าแล้วยังไงเนี่ยยังไงยังไงเอ้ยโดน ulti ไปครับคุณต้นยังนี่ครับกด ulti คุณต้นกด ulti สวนโว้ยนี่ปั่นครับได้ kill ไปหนึ่งตัวครับ ยังวิ่งออกมาอยู่นี่โดนไมดัสตามครับแต่ว่ายังไม่ตายครับตัวนี้ออกมาเป็น warp ครับออกเร็วมากครับยังอยู่ข้างในนี้ปาต้นไม้ก่อนหนึ่งทีครับนี่ออกมาเป็นด็อกเตอร์มาช่วยคุณต้นครับยังอยู่คุณต้นก็ออกแจ๊ะหนึ่งทีออกอีกทีแล้วกันนะครับ ไปคลิกที่เข้าพอดีครับก็ได้ kill ไปไม่ยากครับ ถือว่าสวยมากครับได้ kill 2ตัวนะครับจังหวะเมื่อกี้แถมไม่ตายด้วยนะ ทำได้ดีมากครับต้องชื่นชมครับคนทำดี <laughs> เฮ้ยยังไงเนี่ย stack creep ไม่น่าจะทันนะ <laughs> นี่มีนกมาครับนกมาส่งอะไรเอ่ยอ๋อ เป็นยาครับเป็นเครื่องบรรณาการของคุณต้นครับ <laughs> ส่งสวยมีส่งสวยด้วยมีวางสวยด้วย นี่คุณต้นเล่นจะตีครับ นี่ครับระหว่างที่คลิปมาถึงตรงนี้ครับ เขาก็ลากเข้าไปเลย ต้องฝึกนิดนึงครับเพราะว่าข้างบนมันข้างล่างมัน จะบอกว่าง่ายมันก็ ไม่ใช่ครับมันก็ยากนิดนึงนะเพราะว่ามันมีต้นไม้ต้นนี้ครับ ต้นไม้ตรงที่เราลากมาครับมันบังอยู่ เกมนี้ก็ฟาร์มมายาวๆครับ เฮ้ยติด <laughs> นึกว่าเต้นแอโรบิกแหมแต่เช้าเลยนะ <laughs> โอ้ carry ฟาร์มสบายอย่างนี้แม่งแบบว่าสุดยอดแล้ว ไม่สนใจใครทั้งสิ้นครับคุณต้นครับ <laughs> ได้แต่เหลียวมองครับไม่สนใจใครเลยทั้งสิ้น นี่ปั่นเลยครับ เพราะอีกฝ่ายเขาอยู่เลนบนกันหมดครับคุณต้นก็ สบายใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นี่เข้าไปป้อมตีก่อน <laughs> โอ้โห ใช้เวลาโคตรคุ้มค่าครับ <laughs> มารอ stack creep ฟาร์มต่อแน่นอนนะ ทุกวินาทีมีค่าจริงๆ
Their blood brings me honor.
<laughs> นี่เขาก็ฟาร์มครับ
I will go. Kamikaze.
นี่ทำอะไรอ๋อ นี่ครับ เป็นเทคนิคการฟาร์ม creep 2กองครับ นี่เขาทำแบบนี้ครับ ลองถ้าใครดูไม่ทันลองกอกลับไปดูก็ได้ครับใช้ศัพท์โคตรลาวเลยกอ <laughs> เลื่อนกลับไปดูแล้วกัน <laughs> มันนอกนะ <laughs> กอ
Direct me to the weak.
กำลังไปดักซุ่ม
นี่ได้ใช้สักทีเครื่องบรรณาการครับ ที่ส่งมา
I will go.
อันนี้มาวิ่งมาทำอะไรเอ่ย เฮ้ย มารอเว้ย ใครมีใครหิวคีบไหม <laughs> เฮ้ย คุณต้นก็ได้มาเป็นลูเคเวอร์ที่เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าได้เร็วพอสมควรครับ 13 นาทีฮะ ลูเคเวอร์ นี่ไงมันตีกระจายครับ รวมถึงมันได้อะไรเอ่ย ฟื้นฟูมานาครับ แล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย
I will go. Direct me to the weak.
เฮ้ยยังไงเนี่ย มีคนมาตีเว้ยไม่สนใจว่ากูตีป้อมกูตีป้อมก่อนกูตีขออีกทีนึงเอาเปล่าเอาเปล่าขอเอาเปล่าจะเอาไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเก่งจริงวินวอล์กดีวะ ถ้าเก่งจริงห้ามตามพวกเอ้ยยังพูดไม่จบขอตกทีนึง <laughs> เดี๋ยวก็เลือกที่จะวิ่งกลับมาก่อนนะครับ เพราะอีกฝ่ายเริ่มมาแล้วมันต้องวาร์ปเลยครับ ไปไหนเอ่ยกลับบ้านหรือเปล่าเอ้ยมาเลนกลางครับ วิ่งมาต่อนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับมาฟาร์มเอชินคีปต่อครับ นี่ ไปครับ ผมจะทำไงกับไอ้นี่ดีครับ มันก็ไม่แหลกนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะปั่นนะ คุณต้นก็ปั่นนะตอนนี้จะตายหรือเปล่าเนี่ย ปั่นปั่น เออ <laughs> ตื่นเต้นตลอดเวลาครับ นี่ น่าจะกลับมารีเจนเลือดที่บ้านหรือเปล่าครับ ใช่จริงๆด้วยนั่นแหละครับ
ระวัง
My blades are yours. Direct me to the weak.
นี่อันนี้มันไอเทมทำ wind walk แน่นอนครับ ไอเทมชิ้นต่อไปคุณต้นออกมาเป็น wind walk ครับ แน่นอนแน่นอน swiftblade ขอคู่กันคุณต้นก็วิ่งมาแล้ว ulti สับแม่งเลยจ่ออีกทีนึง ไม่ได้ kill ไปครับขออีกโอ้ จะบอกขอแจสักทีก็ไม่ได้ คุณสาลงทุนใช่ไหม ulti อ่ะไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครับดูกันยาวๆครับ for team for team อะไรอย่างงี้ ยอด
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยอีกฝ่ายดูเหมือนมีคนจะมาดึง creep เอ้ยมาฟาร์ม creep ครับ แต่คุณต้นก็ไม่สนใจนะครับ อะไรเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาครับตี creep แล้วกันตี creep แล้วกัน
Double damage.
เฮ้ยตอนนี้คุณต้นก็วิ่งมาครับโอ้ยดูเหมือนมีคนเลยบอกครับจับเทเบิลให้ครับคุณต้นก็วิ่งมานี่ปั่นเว้ยปั่นทันเว้ยขอปั่นก่อนทีนึงปั่นอีกปั่นอีก ยังอยู่ครับดูเหมือนแรปโซดี้มาซ้อนครับเทเบิลคุณต้นก็เลยที่จะวิ่งมาข้างบนก่อนครับวิ่งมาข้างบนก่อนนะ เฮ้ยยังข้างบนดูเหมือนมีประเด็นเกิดขึ้นครับ โอ้โหดูเหมือน ulti ต้นไม้ครับคุณต้นก็วิ่งมาครับ วิ่งมาเฮ้ยดูเหมือนอีกโอ้โหกลับก่อนแล้วกลับให้ไวครับ ทีมคุณต้นตายไปถึง3ตัวครับอีกฝ่ายตายแค่ตัวเดียวครับเอายังไงดีเราอยู่ข้างบนด้วย เอ้ยเอ้ย <laughs> ไม่มีใครกล้าทำอะไรกันครับ และแล้วก็จบด้วยการฟาร์มครับตบมือ <laughs> ที่มันสุดยอดแห่งการฟาร์มแล้วครับเกมนี้
Direct me to the weak. I will cut through them at once. I will go.
ดูเหมือนคุณต้นเล่น safe พอสมควรนะเพราะว่ามันเป็น จัดอันดับใช่ไหมแล้วก็แบบว่าไม่อยากให้ MMR มันตกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อาจจะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละครับ นี่ฟาร์มยาวๆครับ
Their blood brings me honor. For great honor. At once. Direct me to the weak.
เดี๋ยวที่จะวอลไปแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยนี่มาเลนล่างครับเหมือนเลนล่างมีประเด็นเกิดขึ้นครับคุณต้นก็วิ่งมาครับ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วทำไงเอ่ยทำไงเอ่ยยังหาอยู่ครับนี่เอ้ยเขา PK หนีออกไปครับ ดูเหมือนคุณต้นมามาเกอร์หรือเปล่าไม่มีอะไรเลยเอ้ยเป็นแรปเอ้ยแรปโซดี้ตัวเดิมครับ <laughs> ดูเหมือนแรปโซดี้เขาหลงป่าครับคุณต้นก็เลยพา หาทางกลับบ้านให้เขาหน่อย <laughs> หลงป่าเหรอหลงป่าเหรอ อันนี้คุณต้นก็ได้เป็น wind walk ที่เรียบร้อยครับ สบายแล้วครับทีนี้ wind walk ไปคลิกสักทีอะไรประมาณนี้ครับของใหม่มาต้องใช้ครับจับป้อมก็ได้ว่าไม่มีคนเอ้ยเหมือนเขามาครับ นี่เอ้ย ulti ต้นไม้ค่อนข้างสวยคุณต้นก็ยังปั่นครับนี่ยังปั่นอยู่ยังปั่นอยู่อ๋อ ulti อ๋อ ulti อันนี้ไม่ได้เฮ้ยได้ kill จะบอกไม่ได้ kill ได้ไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเหมือนเป๊ปยังตามคุณต้นอยู่ครับคุณต้นก็เลยที่วิ่งกลับบ้านครับเฮ้ยแต่ดูเหมือนเอ้ยยังไงดีเนี่ย ไม่สนใจใครครับวิ่งอยู่ครับวิ่งกลับบ้านเฮ้ย ไม่กลับครับ เหมือนทิ้งเพื่อนให้ตายครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ต้นไม้ ulti ค่อนข้างสวยนะครับ เขาเข้ามา ulti โดนหมดเลยอะ ต้องชื่นชมครับ ในความพยายาม นี่ฟาร์มยาวจริงครับเกมนี้
Direct me to the weak. I will go. For great honor.
เฮ้ยไม่มีสวยแล้วอ่ะ <laughs> อาจจะต้องกลับบ้านหรือเปล่าครับอย่างนี้ เพราะคุณต้นไม่ได้ออกเป็นดูดเลือดหมูครับแต่ผมว่าก็ work นะสำหรับ swiftblade ออกเล่นดูดเลือดหมูไม่น่าเกลียดครับ แต่ว่าเขาฟาร์มหนักจริงๆครับเกมนี้ นี่อ๋อกำลังจะบอกไม่มีใครส่งสวยแล้วสวยมาแล้วครับ
Direct me to the weak. At once.
ยังเดินอยู่ครับยังเดินหาดูเหมือนนี่ยังมีประเด็นเกิดขึ้นคุณต้นยังวิ่งมาครับขอ wind walk ก่อนทีนึงขอแจ๊สักทีได้ไหมขอแจ๊สักที นี่ไง <laughs> จะบอกว่าน่าเกลียดก็เกินไปครับเอาเป็นว่าทุเรศก็พอครับ จังหวะนี้ครับ <laughs> โอ้โหแม่งไม่ทำอะไรเลยมาถึงแม่ง wind walk เข้าไปตีอ่ะดูดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอเคครับไม่เป็นไรครับคุณต้นเป็น carry ใช่ไหมมองให้มุมที่มันดีที่สุดครับ นี่เอา warp มาเลนบนครับกดเป็น wind walk ไปก่อนทีนึงไล่ตามหา เฮ้ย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  เจอใครไหมเนี่ย ไม่เจอครับฟาร์มต่อครับ <laughs> เฮ้ยดูเหมือนเลนกลางมีประเด็นเกิดขึ้นอ่ะ คุณต้นก็วิ่งมาครับมาตัด rune ครับ เฮ้ย ยังไงเนี่ยไปออเขาหน่อยไหมอะไรอย่างนี้ กด wind walk มาแล้วครับ จังหวะนี้ต้องมีการปะทะเกิดขึ้นแน่นอนหรือเปล่า โอ้เอ้ยสุดท้ายจบด้วยการฟาร์ม creep ครับ <laughs> สุดยอดจริง carry ตัวนี้ไม่ปล่อยเวลาทุกวินาทีมีค่าครับ
Direct me to the weak.
น่าได้มาเป็นเจนเจโร่หรือว่าไม่ว่าจะออกเป็นดาบแดงนะครับ หรือเป็นคอนตรงคอนตันก็ได้ครับ ผมว่ามีประโยชน์หมดแล้วครับ เฮ้ยแต่อย่าว่าคุณต้นก็ไม่ได้นะดูเวลคุณต้นครับ เวลนำมากครับ เฮ้ยมีการปะทะว่ะ ต้องเอาซะหน่อยแล้วล่ะ เฮ้ยตอนนี้คุณต้นก็ยังวิ่งอยู่เร็วหลังก็โดน ulti ต้นไม้ไปครับจังหวะนี้ยังไม่ทำอะไรครับจังหวะนี้ทำไงเอ่ยทำไง ulti แม่งครับต้นไม้เหรอ ulti มา ulti กลับไม่โกงครับได้เป็นเจนเจโร่เรียบร้อยปั่นไปหนึ่งทีได้มาถึง2ตัวจังหวะนี้ ได้ถึง3ตัวแอนเดรีวันโซโล่ขอตีทีนึงเฮ้ย2ตัวอยู่ขอตีแจ๊กอีกทีนึงเป็นอาร์มเซเลโบครับยังวิ่งตามเพเบิลอยู่ครับเอ้ยโดนตันไหมครับจังหวะนี้ เฮ้ยเป็นไงล่ะเพเบิลก็ช้ำพอสมควรนะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ ช่วงเมื่อกี้คุณต้นได้ถึง3ตัวครับ สกอร์ส่วนตัวคุณต้นก็ kill ถึง9ตาย0นะครับ เฮ้ยเป็นเกมฟาร์มที่ไม่น่าเกลียดนะครับพูดถึงแล้ว kill ได้ถึงขนาดนี้ครับ เวลก็นำใช่ไหมดูโกลเป็นเด็กคุณต้นครับ635ครับเยอะพอสมควรนะครับเยอะมากแหละ มันอาจจะเยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าสมมติว่ามีของฟาร์มนะ
For great honor. I will go. I will cut through them. Directly to the weak.
เฮ้ย โดนเขาเลยที่ออกมาเป็นวอล์ก2อันนะครับ
I will go. Banzai! Directly to the weak. Their blood brings me honor.
เราก็ได้ดูแล้วเกมผู้เล่นระดับสูงครับผม เพราะว่า ผมก็มาไม่ถึงตรงนี้จริงๆครับมันสูงจริงๆนะ เขามาเล่นกันยังไงผมก็มาดูของพวกคุณเนี่ยแหละครับ
For great honor.
โอเค นี่
At once. For great honor.
อันนี้คุณต้นก็กดวินวอล์กเข้ามาแล้วครับ มาตามหาทาซานในป่าหรือเปล่า มีใครหลงป่าไหมเนี่ย เอ้ยดูเหมือนคีเพิ่งตายครับ มีประเด็นไหมเนี่ยกดวินวอล์กยังอยู่หา ขอเจอสักตัวได้ไหมอ่ะเหงาหงอยมากเหงาหงอยเฮ้ยดูเหมือนเพเบิลครับ
ระวัง
เฮ้ยเพเบิลเข้ามาแล้วครับคุณต้นก็วิ่งมาครับขอจังหวะสักแจ๊ะหนึ่งกด ulti แม่งเลยครับ ulti แม่งเลยเอ้ยดูเหมือนเป็นต้นไม้มาครับเฮ้ยก็ได้ kill ไปนะได้ kill ต้นไม้ <laughs> ulti แต่เพเบิลแต่ได้ kill ต้นไม้นะ แต่ยังวิ่งตามมาเป็นวินวอล์กตามมาเดอะดักได้ที่ ulti ไปครับขอเจาะสักทีเจาะแจ๊ะโอ้โหหลับไปครับขอเอาอีกทีแล้วกันเฮ้ยก็ได้เป็นโชเฮนะครับ ก็ได้เป็น double tap ครับเอ้ยเดี๋ยวเหมือนไม่ดัดครับเข้ามาตามคุณต้น เข้ามานี่มา <laughs> นี่แย่งไอเช่นชีฟฟาร์มนะครับ เอาทุกอย่างจริงครับคนนี้
Structure is under attack!
For great honor!
The Legion have destroyed a Hellborn tower!
เฮ้ยดูเหมือนน่าจะมีการเอาคองครับ นี่ มีการเคลียร์ช่องครับ น่าจะเป็นของคุณต้นนั่นแหละครับ <laughs> เพราะเป็น carry ใช่ไหมรวมถึงเวลคุณต้นนะเวล20แล้วอ่ะ นำพอสมควรอ่ะ
Conquer has been slain!
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ๋อทิ้งมาแล้วครับ ทิ้งเป็น
The Hellborn have destroyed a Legion tower!
เฮ้ยดูเหมือนเขา warp ไปไหนเอ่ยอ๋อ warp ไปเลนบนครับ เฮ้ยด็อกเตอร์พุ่งไปแล้วอ่ะ ไม่เจอใครครับไม่เป็นไรลงกับคีไปได้ครับ อันนี้ก็ยังวิ่งมา <laughs> เงียบๆครับเกมนี้ เฮ้ย ของนำขนาดนี้เขาเล่นกันยังไงครับมาดูกันดีกว่าครับว่าเขาเล่นกันประมาณไหนครับกด wind walk มาแล้วประมาณนี้อีเหลืออีก1 วิเฮ้ยเจอเหยื่อนี่สับแม็กเลย โอ้ยไปแล้วครับปีศาจกระหายเลือดไปแล้ว เฮ้ยยังยืนอยู่ครับอ๋อรอกด wind walk ครับกด wind walk เข้ามาแล้ว อันนี้ดูเหมือนเพื่อนครับอ๋อยังไม่เข้าครับ มีการตีกันรัวๆตอนนี้ด็อกเตอร์พุ่งเข้าไปแล้วขอตีสักทีได้ไหมโอ้ย ulti ต้นไม้ไม่ทันหรอกเว้ยกดปั่นทันขออีกทีหนึ่งได้ไหมไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรขอตีแล้วกันเฮ้ย ต้นไม้ก็ wind walk หนีออกไปนะจังหวะนี้ นี่ <laughs> ไม่ได้สักตัวครับ
Structure is under attack!
เฮ้ยเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าคุณต้นจะ immortal ไหมเนี่ยเกมเนี้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower!
ฟาร์มมาขนาดเนี้ย แต่ได้อิมนี่มันเกินไปจริงๆ
Structure is under attack!
โอ้ออกมาเป็นวิงโบครับ item ชิ้นต่อไปครับ swiftblade วิงโบนี่โคตรเถื่อนครับบอกเลย ตี หนักครับแล้วก็
The Legion have destroyed a Hellborn tower!
คีด้วยครับ คุณต้นนี้ไม่สนใจใครทั้งสิ้นครับเกมนี้ครับ เฮ้ยแต่12ตัวแล้วนะขออีกสัก3ตัวอะไรเงี้ย นี่ โอ้โห ตีหนักมากครับดู damage คุณต้นครับ336ครับเยอะเยอะมากๆครับ ถ้าแบบว่าแจ๊พวกแบบพวกแรปโซดี้อะไรเงี้ยแบบไม่ดังไม่ดัดเนี้ยปอกๆเงี้ย สัก2 ที3 ทีก็น่าจะหลับแล้วครับถ้า wind walk คีเนี่ยขอสัก3 ที4 ทีก็พอแล้ว ผมว่านะมาดูดีกว่าว่า ไอ้ตอนนี้คุณต้นยังวินวอล์กเข้ามาครับ มาหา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 เอ้ยเจอแล้วสวัสดีขอหนึ่งทีสองทีเอ้ยนี่ไงโซเอไปแล้วอัติแม่งเลยไปสองตัวไปแล้วนี่คุณต้นปั่นทันเว้ยได้ไปถึงสามตัวครับ immortal ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ปั่นด้วยเอ้ยนี่ไงเอาไงขออีกตัวนึงกัน เป็นสี่ตัวครับเอ้ยโอ้โห เสียดายอ่ะเดอะดาร์กเลดี้ไม่ตายครับ ตามต่อไหมเนี่ยโหเอ้ย ไม่เป็นไรครับ <laughs> ถ้าพูดถึงนะเดอะดาร์กตามนี่แบบว่าได้ห้าตัวเป็น Annihilation เลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับ อาจจะว่าลึกเกินไปอะไรประมาณนี้ เฮ้ย ทีมอีกฝ่ายก็คอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> จบเร็วมากเลยอ่ะ เอ้ยไม่เร็วหรอกครึ่งชั่วโมงเนาะ เฮ้ยตอนยังว่างครับ นี่เข้ามาแล้ว เป็นลัฟฟี่เหรอ เจ้าเก่าขาวประจำเหรอ เอ้ยกระตุกอะไรเยอะแยะล่ะ เป็นวินวอล์กก็ขอแจ๊ทีนึง เอ้ย โอ้โห ตามยันเบาะขออีกทีแล้วกัน อันตีเหรอ ตีไปเออเออเด้ <laughs> ก็จบไปแล้วสำหรับเกมนี้ครับ ตอนนี้คุณต้นก็ kill ไป 16 นะครับ ตาย0นะครับ assist 6นั่นเอง ส่วนสกอร์ทีมครับ ก็ 28 เอ้ย เป็น 28-14 นะครับ โอเค
ครับสำหรับใครนะครับที่อยากทราบเทคนิคการเล่นนะครับของฮีโร่ตัวไหนก็ขอกันมาได้เลยนะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดจริงๆครับ นี่เลยครับกด subscribe พวกเราครับหรือกดติดตามนี่กดแบบนี้เลยครับ ยังไงเราก็จะมีคลิปใหม่มาลงเรื่อยๆแน่นอนครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย